อย่าพูดว่าแค่เข้าไปลองเลยครับ เรียกว่าติดเลยก็ว่าได้ แอปพลิเคชัน แพลตฟอร์มต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับล้วนแต่เป็นการส่งเสริมทำให้คนนะครับ เกิดการเรียนรู้ได้ในทุกๆวัน นั่นคือการเรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลาครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ มีบทบาทในการส่งเสริมการเรียนรู้ของทุกๆท่านนะครับ ซึ่งการเรียนรู้ไม่ใช่เป็นเรื่องของแค่ความรู้ ความรู้ล้าสมัยได้นะครับ แต่การเรียนรู้ที่ส่งเสริมความฉลาด ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรใหม่ๆ ให้เราเรียนรู้ได้ทุกๆวัน แอปพลิเคชัน แพลตฟอร์มต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับล้วนแต่เป็นการส่งเสริมทำให้คนนะครับ เกิดการเรียนรู้ได้ในทุกๆวัน นั่นคือการเรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลาครับ อย่าพูดว่าแค่เข้าไปลองเลยครับ เรียกว่าติดเลยก็ว่าได้ การที่เราเข้าไปแล้วก็ใช้เป็นประจำนะครับ MedUMORE มีลักษณะแตกต่างไม่เหมือนกับแพลตฟอร์มอื่นๆ คือเป็นศูนย์รวมนะครับ ความรู้การเรียนรู้ทางด้านการแพทย์เยอะมากๆครับ อาจจะมากที่สุดในประเทศไทยมากที่สุดระดับอาเซียนเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญนะครับ มีการระบบเก็บคะแนน ระบบเก็บแต้มต่างๆนะครับ ผมว่าจริงๆแล้วนะความรู้นะความฉลาดที่เกิดจาก MedUMORE เนี่ยทำให้เราเนี่ยครับได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของเราได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอย่ามองเป็นแค่แพลตฟอร์มเลยครับ นั่นคือสิ่งที่เราขาดไม่ได้สำหรับการเรียนรู้ในชีวิตประจำวันเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับตัวเองครับ แพลตฟอร์มการเรียนรู้ทางการแพทย์ปัจจุบันไม่ได้เป็นเรื่องของแค่ทางด้านการแพทย์ แต่เป็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิต วันนี้คุณภาพชีวิตของคนเราไม่ได้เกิดจากสุขภาพกาย แต่เป็นเรื่องของสุขภาพใจ และที่สำคัญนะครับ เป็นเรื่องของสุขภาพเงิน เป็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตในรอบด้าน ดังนั้นแพลตฟอร์มนะครับในการบริหารทางด้านสุขภาพ ก็เลยเป็นเรื่องของแพลตฟอร์มที่ทำให้เราเกิดการเรียนรู้ในรอบๆด้าน และที่สำคัญนะครับ MedUMORE เป็นตัวอย่างที่สำคัญนะครับที่นำเสนอการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตในรอบๆด้านครับ